สวัสดีครับผม มาพี่น้องผมเฉลี่ยราคามาลดตัวนี้ได้หมื่นหนึ่ง ตอนนี้เปิดในราคาสามหมื่นห้าพันบาทนี่พี่น้องมีสนมีคนสนใจสี่ห้าคนทักด่วนเด้อ พร้อมใช้งานนะครับพร้อมเครื่องนะครับตอนนี้ก็กำลังล้างหม้อกรองนะครับล้างหม้อกรองเช็คดูระบบน้ำมันให้เรียบร้อยนะครับระบบเบรกนะครับไฟลงไฟเลี้ยวใช้ได้ปกตินะครับผมเหลือแต่ระบบไฟเอาไปเช็คเอา ได้ สามหมื่นห้าพัน บาทเด้อคันนี้นะเดี๋ยวเราจะมาดู การสตาร์ทของเขานะครับตอนนี้ถอดไอ้ ไส้อากาศออกเพราะว่าเอาไปล้างครับนั่นไปล้างอยู่นะ เอา ไอ้ยะ ทำไมมันพยเท่ <laughs> เออสนอมเตอ โอ้ ยางนะฮะระบบยางเติมลมเช็คยางให้เรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้พร้อมขายแล้ว นะลูกค้าที่แชทมาถามหลายคนที่ผมยังไม่เปิดราคาเพราะว่า ผมรอให้นะผมรอให้เฉลี่ยราคาเสร็จก่อน แล้วนะครับเฉลี่ยลำโพงเฉลี่ยอะไรเผื่อขายได้ราคาไหนเดี๋ยวเราติดตามชมในช่อง YouTube นะครับติดไม้ติดไม้ ขับซิ่งไปเลยขับขึ้นไปเลย อ่าขึ้นไปเลยขึ้นไปเลยอ่านั่นแหละแต่นี่มันแรงอยู่แล้ว มีแบตเตอรี่ด้วยแบตเตอรี่นี่ไม่เกี่ยวนะครับผมผมเอามาเช็คไฟเฉยนะครับ อ่าก็ถ้าใครสนใจก็เดี๋ยวแถมให้นะครับผมอ่ะ นะครับผมโอ้เบรกติดดีมากเลยเบรกเขา เบรกกี้โอ้กองเลย หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่หันหน้ามานี่อ่ะเดี๋ยวเราติดตามชม ช่อง YouTube นะครับเดี๋ยวผมจะทำรายละเอียดแบบใหญ่เลยนะครับพี่น้องนะ มารอติดตามชมครับผมเสพดากทุกตัวนะครับราคาถูกทุกตัวแจ๋ว